สวัสดีตอนเย็นๆวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็จะมีคนมาตัดหญ้าอาจจะเสียงรบกวนนิดนึงครับ ตอนนี้ก็จะมาบอก ถึงตัวยาที่ฉีดกันเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟกับ หนอนครับ ตัวนี้อีมาแมกติน จะเก่งเรื่องหนอนแต่ว่านี่เขาเขียนเพลี้ยไฟ แต่ว่าก็ช่วยกำจัดหนอนเหมือนกันตัวนี้ก็ เพลี้ยไฟ แต่ว่าก็ในสลากก็เขียนว่ากำจัดหนอนเหมือนกันลองใช้ควบคู่กันครับ อีมาแมกติน ถ้าอาบาแมกตินก็จะ อีกตัวหนึ่งครับนี่อีมาแมกตินผสมกับเอ็กซอ อันนี้หนึ่งกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรอันนี้ ห้าถึงสิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็ได้ทำการฉีดไปเมื่อตอนเย็นนี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงฟักทอง มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับนี้ ในสวนฟักทองของเราได้ทำการฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ยาฆ่าหนอนไปแล้วครับ แล้วก็ ยอดเขาก็จะ มีอาการเหมือนหนอนกัด เป็นเหลืองๆก็ได้ทำการฉีดไปแล้วครับ ตอนนี้ยอดเขาก็ได้พุ่งแล้วครับ เลื้อยแล้ว ก็เป็นการพัฒนาการเขาไปเรื่อยๆทุกวัน วันนี้ก็ได้ทำการ ถมโคลนครับเพราะว่าลมมันแรง <coughs> เอาดินรอบๆข้าง แล้วก็ ขุดขุดขุดยกเข้าไปข้างใน เพราะรากเขาลอยอยู่ ก็ทำการถมโคลน แล้วก็กำจัดวัชพืชไปในตัว ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วงไปประมาณ สองสาม วันแล้ว ก็รู้สึกว่าจะ ค่อยสบายหน่อย เพราะว่ามันจะไม่แฉะเกิน มันจะไม่ชุ่มเกิน ดินก็กำลังมันหมาดแต่มันก็แน่นครับดิน รู้สึกว่าฝนจะทิ้งช่วงไปประมาณสักเดือนหนึ่งนี่ครับ ตั้งแต่กลางเดือน มิถุนาจนไปถึงกลางเดือนกรกฎาคม ก็เตรียมความพร้อมให้ดีครับ แต่ก็ฟักทองเราก็รอดมาได้ เขียว แทงยอดแล้วครับ เลื้อยแล้ว ก็ระหว่าง ที่ฝนทิ้งช่วงเราก็ยังมีน้ำบาดาลอยู่ เจาะน้ำไว้ ล้มยอดมาขนาดนี้แล้ว เราจะทำการไถด้านข้าง เพื่อจะปลูกพริก มะเขือ ด้านข้าง แล้วก็ตรงกลางก็อาจจะ ปลูกข้าวโพดเสริม เพราะว่ามันตายไปหลายต้น ทั้งหนูกัดทั้งไม่งอกแล้วก็ หนอนเจาะหนอนกัด ก็เขียวดีครับใบใหญ่เขียวดี วันนี้ก็ได้ฉีดทำการฉีดไปเรียบร้อย เพราะว่าฝนไม่ตกแล้ว เราประมาทไม่ได้ครับต้องฉีด พวกเพลี้ยไฟพวกหนอนอย่างนี้ ทำการฉีดป้องกันไว้ก่อน ต่อให้เป็นหน้าฝนก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ เพราะอากาศว่าเรามันร้อน ช่วงนี้ไม่มีฝนก็ร้อนเหมือนเดิม พวกเพลี้ยไฟก็อาจจะระบาดได้ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ แต่ก็เจอไวรัสไปตัวหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวก็ เอาให้ดู วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาชม เข้ามารับชม ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ